ใส่ดูนี่ โอ้เถาจ้ะปล่อยมันไว้ เถา เถาเฮาบ่เอา พาหาออกแล้วมืดแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งเลือดก็เพราะเห็ดผึ้งเลือดเอ้ย ดอกนี่ โอ้ ดอกนึงก็ตั้ง เถาไปพุ่น เราไปถ่ายคลิปแล้วก็ย่างเร็วๆ <laughs> จอยถ่ายคลิปจอยก็สวยที่เห็นแต่ละดอก แล้วก็ย่างเก็บย่างตัดรถ แม่นี่จ้ะพุ่น เถาไปละ โอ้ ขาแข็งปังอยู่ แล้วเราจังไปเลือกเอานะจ๊ะเนาะ จังไปเลือกเอา เขาก็ตาไปซะกัน มาปลานี่สวยเลือกบ่ได้เว้ย ดอกนี้ปานซาลาเปาแต่ว่านิ่มแล้วจ้ะ นิ่มแล้วบ่เอาแล้วดอก ตรงนี้ก็นิ่มนี่นี่ นิ่มจ้ะ อืม เปื่อย น้ำเปื่อยบัด ไม่ใส่แล้วแล้วก็เงียบแท้ ฟังเสียงก็จะฟังเสียงเราเอิ่นอยู่ มาโอ้ โอ้ยังแข็งปังอยู่จ้ะ อือฮึ หืม หนอนได้อนี่จ้ะหนอนเจาะก็สิตัดมันออกหลายเออจังสิไข่ หนอนเจาะ บ่แม่นว่าตัดลิ้นตัดหัวได้ หนอนมันกินจ้ะ ป้านี่เฮ็ดบ่ค่อยงาม บ่แม่น หนอนเจาะปลานี่ เฮ็ดก็มีแต่จังซี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องอู้ยมึงไง มึงเจ้าปลาเพิ่นกัน ตัวทากก็กำลังลุ่มสกรรมเพิ่น นี่นี่ เพิ่นอีกดอกหนึง ตัดขา ออกดีๆ ดอกนี้ โอ้โห ห้อยเจาะจนพุ่นแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป่าข้างในนี่คนบ่เข้ามาพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็ดน่ะเน่าถิ่มเต็มป่าเลยว่าซั่นเถอะ นะ เจ้าป่าก็เต็มสับลาบอยู่ เห็ดเน่าถิ่มเต็มป่าเอาบ่ได้อีหลี อันนี้ก็กำลังเน่า มึงเนี่ยหลังคาแดงซ้ำ อ๋อ มันน่ะ เอาบ่ได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องนิ่มหมดละ นิ่มคัก แต่เสียดาย ดอกนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โหพุ่นน่ะ เจ้าป่ากำลังช้อนไส้แกะกินอยู่พุ่นน่ะ โอ้ย สุดยอดเลยดอกนี้ ใหญ่คักจ้ะเห็ด เน่าทิ่มเต็มป่าอยู่ สุดยอดเลยพุ่น เฒ่าจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ขานี่หมดนี่ อู้ ถ้าเกิดอยู่ในป่า คนไปเห็นกันเน่าทิ่ม ดอกนี่ ปาติเถอะปุ่น สุดยอดเลยนะจ๊ะเนาะ มันหลักเกิดอยู่ใต้ต้นไม้ ปุ่นน่ะ มันหลักเกิดอยู่ในป่า เห็ดเพิ่งเกาลัดดอกนั่น เห็ดเพิ่งเกาลัด ย่างเข้ามานี่หลายดอกอยู่จ้ะ ถ้าเขาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วโอ้เน่าเห็นมั้ย โอ้ย เน่าจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเขาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะกำลังพอดีพอดีเลย นี่ก็เริ่มนิ่มเห็นมั้ยนี่ เอาไปได้เลยนี่ นิ่มจ้ะ นิ่มนิ่มเอาไปได้ ดอกนี้งามอยู่ ดอกคุณด้วย ต้องสีเนา โอ้ยจะว่าคดว่างอโอ้เปื่อยจ้ะปิดเพิ่นไว้